พิธีกรรมของโนราโรงครู พิธีกรรมการตัดผมผีช่อ ผมผีช่อ คือผมที่จับตัวกันเป็นกระจุกโดยธรรมชาติเหมือนมีการผูกหรือมัดเอาไว้ตั้งแต่แรกคลอด ปัจจุบันมีการพบเห็นได้น้อยมาก ชาวบ้านและคณะโนราเชื่อว่าผมผีช่อเกิดจากความต้องการของครูหมอโนราที่จะทำให้บุคคลบางคนมาเป็นโนราหรือมาเป็นคนทรงครูหมอโนรา จึงมีการผูกผมและทำเครื่องหมายสัญลักษณ์เอาไว้ เชื่อกันว่าถ้าใครตัดผมนี้ออกด้วยตัวเองจะเกิดโทษและจะแก้ไขได้โดยให้โนราใหญ่เป็นผู้ตัดออกให้ในพิธีกรรมโนราโรงครู ผมที่ตัดออกแล้วให้เก็บไว้กับตัวผู้เป็นเจ้าของ เชื่อกันว่าจะเป็นของขลังสามารถป้องกันอันตรายได้ ทั้งนี้โนราใหญ่ต้องทำพิธีขออนุญาตจากครูหมอโนราเสียก่อน เพราะถ้าไม่ขอหรือไม่ทำพิธีกรรมโนราโรงครู ผมที่ตัดออกก็จะมีการผูกใหม่อีกครั้ง ผู้เข้าพิธีต้องเตรียมพาน ดอกไม้ ธูปเทียน เงิน 12 บาท มอบให้แก่โนราใหญ่ คณะโนราเตรียมกรรไกร มีดหมอ หรือพระขรรค์เอาไว้ เริ่มพิธีโดยการบริกรรมคาถา ร่ายเวทมนต์ ผู้เข้าพิธี ปูผ้าขาว รองรับผมตัวเอง โนราใหญ่ทำน้ำมนต์รดหัวให้ผู้เข้าร่วมพิธี แล้วรำท่าสามย่างหรือท่าสามขุม ตัดผมที่จับตัวกัน3 ครั้ง ด้วยกรรไกร พระขรรค์ หรือมีดหมอ เก็บผมที่ตัดออกมาแล้ว3 ครั้ง เรียกว่าสามหยิบ มอบให้แก่ผู้เข้าร่วมพิธี หรือผู้ปกครอง เก็บรักษาไว้ที่บ้าน เชื่อว่าหลังจากการตัดผมผีช่อออก ผมที่งอกขึ้นใหม่ จะไม่ผูกกันเป็นกระจุกอีกต่อไป นี่คือพิธีกรรมการตัดผมผีช่อของโนราโรงครู คุณจะไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวของเรา พร้อมรับชมวิดีโอใหม่ก่อนใครๆได้ที่นี่ เพียงแค่คุณกดปุ่มติดตามที่ช่องของเรา ศาสตร์แห่งครูหมอโนรา